กินแต่บะหมี่ก็ไม่พอนะ
อ่าแน่นอนครับ มันก็จะต้องมีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วย ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะจะบอกว่าน้ำราดของเขาเนี่ยรสชาติดีกลมกล่อมมาก
ไม่เหมือนใครครับ หน้าตาเนี่ยอาจจะคลับคล้ายคลับคลาแต่พอชิมเข้าไปแล้วเรารู้เลยว่ารสชาติเขามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริง ๆ อร่อยกลมกล่อมอย่างที่อาร์ตบอกและที่สำคัญก็คือต้องราดอะไรนะ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นชอบยังไงนะ แต่ผมมาชอบใส่อันเนี้ยซีอิ๊วดำ
นะ
โมโห
โมย
อร่อยน่าโมโห
ไม่อร่อยได้ไง ทีเดียวสองช้อนเลยอ่ะ <laughs> ใครมาแถวนี้นะครับ ตั้งแต่กี่โมงนะ ร้านเปิด
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงครับถึงประมาณหนึ่งทุ่มครับ
สิบโมง ถึงทุ่ม หรือใครมาที่วัดใกล้ๆเนี่ย วัดโสมนัสจอดรถปุ๊บก็เดินมากิน โหฟินจริงๆ